สวัสดีครับ รถตู้หน้ายาวเข้ามาใหม่ สาม คันนี้บอกเลยไมล์หลักหมื่นทั้งนั้น แต่งทรงลงแม็กเรียบร้อยไม่ใช่แม็กล็อกกระทะแล้วนะครับ ตัวนี้แต่งทรงลงแม็กอย่างสวยรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งนั้นเลยนะครับสามคันนี้บอกเลยว่ากล้องหลังกล้องหน้าติดไม้ครบและที่สำคัญนะครับ เรื่องความปลอดภัยคือที่หนึ่งเลยนะครับสามคันนี้ไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ บอกเลยว่าใครหารถตู้หน้ายาวนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ คุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ และบอกเลยว่านะครับ ตอนนี้ตลาดต้องการมากนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับ ราคาดีน่าโดนน่าซื้อนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ สภาพนี้สีบรอนซ์เงินสีเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวไล่ดูจากคันแรกเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้นะครับรถตู้เนี่ยสภาพทั้งสามคันเดิมๆไม่มีชนนะครับ ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ รถใช้งานในกรุงเทพด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมบอกเลยนะว่าผ่อนได้ หก ปี เจ็ด ปีก็ผ่อนได้ ซื้อสดก็ได้เช่นกันนะครับอยากได้คันไหนนะครับ ดูให้จบคลิปแล้วก็โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ โทรมาได้เลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับว่าตัวรถตู้เนี่ยตัวหน้ายาวนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวรถที่นะครับ ปรับในเรื่องของรูปโฉม body นะครับ มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม คันนะครับ รถจะสูงความสูงเพิ่มขึ้น ความใหญ่เพิ่มขึ้น ความยาวเพิ่มขึ้นนะครับ ออกแบบมาเรื่อง safety เรื่องความปลอดภัยนะครับ ในการชนด้านหน้าเนาะปกติเครื่องอยู่ตรงตรงห้องคนขับนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องมาอยู่ด้านหน้าเหมือนรถทั่วไปแล้วนะครับ และรถบอกเลยสวยมากสูงมากนะครับเบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมเดี๋ยวเป้พาดูนะครับ ทีละคันเลยนะครับ เริ่มจากคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะครับ แต่งทรงลงแม็กมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียม สอง ชั้นนะครับ ทะเบียนเอาออกอยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็น multi สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกต่างมีให้ครบเลยนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ manual นะ และบันไดแล้วในเรื่องของตัว แม็กนะครับ เรียกว่า เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แม็กก็ทำมาแล้วนะครับ ยาชิโยดะนะครับแม็กของยาชิโยดะสีอลลอยบอลเงินแบบนี้นะครับ Blue Earth Van นะครับ ยางขนาดนะครับขอบ สิบหก ยางขนาด สองสามห้า นะ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับซุ้มล้อต่างๆได้เดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ สีสันผิวพรรณรถสภาพรอบคันในด้านข้างเห็นไหมครับดูเลยครับเหนือจดใต้นะครับ สภาพเดิมนะครับ รถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้เครื่อง สองจุดแปด นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ ไม่ใช่เกียร์ manual นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะบอกเลยว่าเบาะนะครับ มีการบิวการดีไซน์มาใหม่นะครับเปิดให้ดูเลยนะครับ เบาะหนังสีเทาๆนะครับ สภาพใหม่เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์นะครับนี่เบาะหนังหุ่นยนต์แบบนี้เลยนะครับ สภาพใหม่นะมีการ built-in ด้านในมานะครับเบาะหนังเป็นเบาะหนังหมอนใหญ่สามแถวแบบนี้นะครับ ใช้งานก็ได้นะวิ่งงวิ่งงานได้หมดเลย และมันใกล้ช่วง high season แล้วนะครับจะสิ้นปีแล้วนะครับ บอกเลยว่าต้องซื้อสิ้นปีไม่ได้นะครับ ราคาขึ้นนะครับ ตอนนี้ใครหารถตู้อยู่รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ด้านหน้ามีที่วงที่วางแก้วน้ำวางของให้ครบนะครับ มีจงมีจอให้แบบนี้เลยจอใหญ่ๆนะครับ บอกเลยว่าดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆเปิดประตูให้ดูนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสีสันสีพันรถได้เดิมเลยนะครับนี่อ่าราคานะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทได้รถเลยไม่ต้องรอนะครับจากไฟแนนซ์ก็ได้รถเลยนะครับ สีเดิมสภาพเดิม layer หนึ่ง layer สอง layer สามนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับกว้างโปร่งสบายนะครับคันนี้มีการติดกล้องหน้ามาให้พร้อมจอมีให้ครบเครื่องเสียง Pioneer ด้วยนะครับเข้าศูนย์มาตลอดนะครับนี่เข้าศูนย์มาตลอดเลยนะครับอ่าไปเข้าศูนย์ยังอยู่เลย สองหมื่นแปดพัน โลนะครับเห็นไหมอ่าก็ไม่โฟกัสขออภัยนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับหายากนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับบอกเลยต้องไปแย่งกันมานะครับหาโคตรยากนะครับสภาพใหม่กริบแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องของแบตนะครับนี่มีช่องของแบตนะนี่ครับอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับอ่าตัวทั้งหมดนะครับแกะให้ดูเลยนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับ อ่าแกะยากนะครับช่างคันอ่านี่แกะยากนะครับไม่ต้องห่วงอย่าเป้ดูให้ดูแลให้จัดการให้นะครับอ่ารถเรามาตรฐานเกรด A นะครับเป้เพชรยนต์รถตู้มือสองนะครับอยากได้รถตู้นึกถึงเป้ได้เลยนะครับ รถเดิมสภาพเดิมโครงสร้างเห็นไหมครับเดิมๆนะครับนี่ไม่ลงไปอาร์ก็เดิมนะครับ ไม่นักโครงสร้างเดิมนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างบนนะครับนี่ให้ดูข้างบนหลังหลังคานะครับหลังคาสภาพเดิมนะครับอ่าหลังคาเดิมๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับบอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับไมล์อยู่แค่สองหมื่นกว่าโลนะครับไมล์น้อยนะ ไมล์น้อยเลยนะครับด้านหลังนะครับมีกล้องมาให้ครบนะครับติดกล้องมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับกล้องนะครับติดมาแล้วเซ็นเซอร์หน้ามีสองจุดเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีสองจุดนะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี เมกะโพดแบบนี้นะครับนี่ทั้งหมดเรียงสวยๆแบบนี้เห็นชัดนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีให้นะครับครบเลยนะแล้วก็ตัวฝาประตูนะครับด้านท้ายนะครับเปิดได้ปกติไม่มีเสียงนะมีค้ำโช้คให้นะครับมีค้ำโช้คให้แล้วดูตะเข็บซิลิโคนต่างๆนะครับสภาพเดิมๆเป็นอาร์คเรียงสวยธรรมชาติเลยเห็นไหมครับนี่เดิมชัดๆคมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับทางขวาเม็ดอาร์คมๆชัดๆทุกเม็ดทุกจุดนะครับก็เดิมเหมือนกันนะครับ อ่าสภาพเดิมนะครับตัวนี้ซีแค่รั่วเฉยไม่ใช่รั่วนะครับแค่มันหลุดออกมานะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับนี่อ่าโครงสร้างเดิมนะครับ เบาะด้านหลังนะครับตรงนี้มีที่วงที่วางมีพื้นที่นะครับวางของอยู่นะครับประมาณ หนึ่งจุดสองจุดสาม จุดนะวางได้นะครับอ่าแต่ถ้าจะให้แบบอันนี้ได้ก็บอกเลยว่าทำพับเอานะทำเบาะหลังพับเอานะก็วางได้เหมือนกันนะครับ คันนี้บอกก่อนนะว่ารถนะครับสภาพค่อนข้างใหม่นะครับชุดประแจข้อมือไม่แรงมีอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่ไม่มีแกะไม่มีไข แล้วดูช่วงล่างนะครับนี่ช่วงล่างเดิมนะครับแหนบเป็นแหนบสามนะครับโช้คซับอยู่ครบไม่ได้เครื่องมือรุ่งรุ่งมากเดิมนะครับย้ำว่าเดิมเลย อันนี้สวยมากนะครับเลขไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับกุญแจได้เป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับเปิดดูนะครับ ตัวนี้นะครับ สตาร์ทดูหน่อยนะครับเลขไมล์นะบอกเลยไมล์น้อยนะครับ อ่าสตาร์ทติดแล้วนะครับ ไมล์น้อยนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะไมล์อยู่ สองหมื่นสามพัน โลนะครับน่าจะเป็นไมล์น้อยที่สุดแล้วไมล์น้อยสุดแล้วนะครับไมล์ สองหมื่นสามพัน โลหาโคตรยากนะครับ อ่า ใครหาอยู่นะบอกไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟของพวกพวกจงพวกจอนะครับนี่สวิตช์ไฟของจอเครื่องทรงเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ และก็นะครับ มีกล้องหน้าให้ครบใช้งานได้ปกตินะครับกล้องหน้าชัดแจ๋วเลยนะครับและถ้าเข้าเดี๋ยวไปลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ ปึ๊บ อ๋อกล้องอยู่นี้นะครับมีกล้องให้เห็นไหมครับมีกล้องถอยให้ครบเลยนะครับ คนของเสียงมีให้ครบเช่นกันนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะแอร์ปรับได้ใช้แนวออกได้นะครับ แอร์ด้านหลังก็เปิดตรงนี้เลยนะครับเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual ก็เลือกได้เลยนะครับตบขวาเป็นเกียร์ manual ตบซ้ายเป็นเกียร์ออโต้ตบขึ้นก็เกียร์จอดนะครับ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับนี่เข้าศูนย์มาแล้ว เข้าขับไปอีก ห้าพัน โลค่อยเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับห้องเครื่องอย่าพาไปดูนะครับกระจกนะได้ระบบไฟฟ้าและหมอกนะมีให้ครบอยู่แล้วแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าแบบนี้ได้ central lock มีครบสภาพรถสวยเลยนะครับสภาพเหมือนใหม่ถุงซีลหุ้มยังอยู่นะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยนะครับนี่ ไฟตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสภาพรถเดิมๆนะครับ สวยพร้อมใช้นะครับสวยพร้อมใช้นะครับ ใครได้ก็ติดต่อมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับช่องเก็บของก็มีให้ครบเลยนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับ ของอยู่ครบทุกอย่างอ่ะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกสองคันนะครับอีกสองคันไปดูกันนะครับอ่ะดับเครื่องก่อนนะครับเปิดน้ำมัน อ่ะมาดูกันอีกสองคันนะครับคันนี้น่าจะไม่ประมาณสามหมื่นนะครับไม่แน่ใจจะพาไปดูดูหน้าก่อนนะครับสภาพรถนะสภาพเพิ่งเข้านะครับคันนี้คอมพิวเตอร์ สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ แต่งทรงลงใหม่เรียบร้อยยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเรียกว่า reset ให้ใหม่หมดเลยนะครับของเหลวจะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตสวยน่าใช้รถตู้หน้ายาวหล่อๆใครหาอยู่นะครับรีบติดต่อมาเลยนะครับอยู่ที่เพชรยนต์รถมือสองนะครับอยากได้รถตู้สวยๆวันนี้ติดต่อหาเป้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับด้านหน้าเรียกว่าเหมือนหน้าทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมไฟหน้า multi สภาพดูเลยครับโคตรสวยนะครับใสใหม่กริปนะครับใสใหม่กริปไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับและดูในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าเห็นไหมครับ มีมาให้แล้วนะเพราะมันใหญ่มากนะครับมันใหญ่นะครับดังนั้นนะครับควรมีแบบนี้ถูกต้องแล้ว เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีสองจุดด้านหลังมีสองจุดนะครับแล้วตรงนี้มีน่าจะมีเหมือนกับตัวบันทึกการเดินทางด้วยนะครับมี จี พี เอส จับการเดินทางด้วยว่าเคยไปไหนมาบ้างนะครับอ่า คันนี้มาดูกันนะครับคันนี้ทะเบียนสามสามเก้าสามนะสามสามเก้าสามกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับบอกเลยสภาพรถเนี่ยสามคันเข้ามานะครับสภาพเหมือนกันเดี้ยสวยทั้งหมดเลยนะครับ แม็กก็เป็นแม็กของยาชิโยดะนะครับยางของโยโกนะครับลืมบอกนะครับว่าคันนี้นะครับยางที่เปลี่ยนมาปีอะไรเอ่ยมาดูกันนะครับ ไล่ดูก่อนไล่ดูก่อนไล่ขอบดูเอออ๋อปียี่สิบสามนะครับปียี่สิบสามสัปดาห์ที่สิบสี่ก็รถเปลี่ยนประมาณ เดือนกุมภานะครับกุมภาปีที่แล้ว แล้วดูนะครับซุ้มล้อป่องล้อโครงสร้างโคตรเดิมนะครับ เดิมๆเลยแล้วมาร์คซีเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับ นี่สภาพเดิมสีเดิมนะครับกระจกนะได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีให้ครบแบบนี้สวยเดิมนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ ตัวนี้กระจกเดิมนะครับ กระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวภาษีพรบต่อให้ครบนะครับ ต่อให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ด้านในมี built-in มานะครับ ติดมงติดม่านมาให้ครบแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ติดม่านติดฟิล์มลามิเนตมาแล้วฟิล์มสี่สิบนะครับ <coughs> เอาไปไม่ต้องทำเลยเลยนะครับ ใช้งานวิ่งงวิ่งงานได้เลยนะครับ จะวิ่งงานสัญญาเช่าโรงงานวิ่งหนึ่งนักเรียน วิ่งโรงงานพวกไปส่งพนักงานก็ได้นะครับ ลูกค้าผมหลายคนนะบอกเลยเข้าไปครับเขาผ่อนแค่ประมาณประมาณหมื่นเก้าสองหมื่นนะถ้าไม่ดาวเลยนะครับ แต่มันต้องดาวต้องดาวสองแสนนะครับ เพราะว่ายอดจ่ายกับราคากลางเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ก็ดาววันสองแสนนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นประมาณนี้นะครับ แต่วิ่งงานหาเงินเดือนหนึ่งเดือนเป็นแสนนะครับจำว่าเดือนเป็นแสนนะครับ ผมบอกเลยหักลบหักลบกับนี่แล้วก็เหลือเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับ คุ้มไหมล่ะครับทำวิศวกรยังได้ไม่เท่านี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า น่าซื้อน่าใช้นะครับ บอกเป็นเบาะหนังสภาพนะครับ ดูสิครับ เป็นเบาะหนังสีเทาอ่อนนะครับ เมื่อกี้สีเทาเข้มใช่ไหมอันนี้สีเทาอ่อนเกียร์ออโต้มีจอมีจอมีกล้องหน้าให้ครบเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ จริงๆไม่ต้องแกะก็รู้ว่าเดิมนะครับ เนี่ยรถเดิมๆดูง่ายนะครับ เห็นไหมนี่ครับ เม็ดอาร์สปอตโครงสร้างมันเดิมอยู่แล้วแบบนี้นะครับ สวยซื้อได้นะครับ สนใจนะครับ อยากดูรถลองมาลองมาลองขับได้เลยนะครับ เป้ก็ขายรถตู้เนี่ยมาหลายคันนะครับ บอกเลยทั้งจดป้ายเหลืองก็ได้นะครับ จะเอาไปวิ่งงานป้ายฟุงป้ายฟ้าแบบเดิมก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีเทาอ่อนนะครับ สีเทาอ่อนสภาพกริบๆนะครับ โครงสร้าง แอร์อาราวทั้งบนเนี่ยสภาพเดิมนะครับ สีถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเนี้ยบนะครับ พื้นเป็นพื้นเดิมนะครับ พื้นเดิมโรงงานนะครับ มีช่องเก็บของเก็บของให้ครบเลยนะครับ นี่ช่องเก็บของให้ครบนะครับ อ่า อันนี้เสียนะครับ อันนี้เสียนะบอกเลยนะนี่เสียนะ เดี๋ยวแกะให้ใหม่ตัวล็อกไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ อ่า เบาะกลางก็พับได้นะครับเบาะกลางพับได้นะ พับได้แบบนี้เลยนะครับ โปร่งกว้างนั่งสบายน่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้นะ สองจุดแปด เกียร์ออโต้โครงสร้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ นี่โครงสร้างนะครับ เสาบีเห็นไหมครับ สีเท่ากันหมด สีเท่ากันหมดเลยนะครับ สภาพกิฟสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจติดต่อมาหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอ่ารถตู้สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ สไลด์ดูนะ สไลด์ดูเลยนะครับ นี่ปึ๊บ อ่าปิดปกติได้ปกติเลยนะครับ กระจกฉุกเฉินนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ของโตโยต้าของเดิมแท้ ไฟท้ายแดงๆใสๆใช้ได้ปกตินะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยพร้อมกล้องมาให้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ติดมาให้ครบ จะถอยก็ไม่ใช่ปัญหา จะขับไปหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้ครบนะครับ สวยครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ฝาท้ายนะ บอกเลยว่าฝาท้ายก็เดิมนะครับ ดูนะซีลเดิมนะครับ นี่ซีลเดิมนะครับคันนี้มี built-in ด้านในใหม่เนาะเนี่ยครับซีลฝาประตูเดิมนะครับ นี่เดิมๆแล้วดูเม็ดอาร์คนะครับ คมๆชัดๆรอยต่อเดิมๆซีลเดิมๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยซื้อได้สภาพพร้อมใช้นะครับ พื้นเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเซ็นเซอร์อยู่ครบๆใช้งานได้ปกตินะครับช่วงล่างเดิมๆไม่มีแตกร้าวไม่มีรั่วไหลเยิ้มในแดงสิ้นนะครับสภาพกริบนะครับเอ๊ะเหมือนจะเห็นอะไรอ๋อนึกว่ามีการกันโคลงมาให้นะครับไม่มีเนาะโอเคนะครับสวยนะครับคันนี้ใครสนใจหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาททักมาหาเป้ได้เลยนะครับคันสุดท้ายนะครับคันนี้แต่ว่าลืมลืมบอกว่าคันนี้มาเท่าไหร่ลืมดูนะครับอ่ามาดูกัน คันนี้ เลขไมล์เท่าไหร่ สามหมื่นกว่าอ๋อสามหมื่นเจ็ดพันโลนะครับไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโล อ่า ไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลนะครับไมล์เฉลี่ยใกล้ๆกันนะครับ จอมีเครื่องทรงเสียงมีครบนะครับแล้วก็กล้องหลังกล้องหน้ามีครบเช่นกันนะครับ คันนี้เหมือนเคยรีวิวไปแล้วนะครับนี่เพราะมันมีตัวตัวนี้บอกนะนี่เห็นไหมบอกแผนที่แผนที่ให้นะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนบอกหมดเลยนะครับอ๋อ แผนที่ทิศมีครบ ก็สวยจริงนะครับน่าใช้แบบนี้ออปชั่นก็ให้มาครบเลยนะครับ ประวัติเส้นทางก็มีให้นะครับนี่บอกหมดเลยนะครับแบบนี้น่าสนใจน่าซื้อน่าใช้นะครับ ตอนนี้เป็นสวิตช์เปิดไฟเปิดจอนะครับ เปิดในเรื่องของพวกจอต่างๆนะครับเนี่ยเปิดระบบไฟนะครับมีให้ครบเลยนะครับใครสนใจนะครับไมล์สองไอ้ไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทอ่าทักมาได้ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับคันนี้ก็บอกเลยเครื่องเร็วเครื่องแรงเครื่องดีนะครับ อีกคันท้ายนะครับคันที่สามนะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะตัวนี้นะครับรถปียี่สิบ สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ ด้านหน้าก็แต่งมาเหมือนกันหมดนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้เซ็นเซอร์หน้าก็มีให้นะครับ ไฟหน้าสภาพสวยสภาพใสโครงสร้างเดิมนะครับกระจกก็เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ สวยเดิมเลยกระจกตรงเดิมนะครับนี่ ไม่ร้าวไม่แตกติดฟิล์มลามิน่ามาด้วยนะครับสภาพกริบ ด้านในนะครับ ดูด้านในหน่อยนะครับเป็นเบาะหนังเทานะครับเทาอ่อนนะสามแถวนะครับสามสามแล้วก็สามนะครับเก้าที่นั่งนะตรงนี้เก้าที่นั่งนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับมีถังแก๊สมีค้อนเอ้ยไม่ใช่ถังแก๊สถังดับเพลิงให้ครบนะครับมีค้อนทุบกระจกให้พร้อมนะครับบอกเลยว่ารถสภาพเดิมกริบนะครับ โครงสร้างเดิมสปอตเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับรอยเชื่อมต่างๆเดิมจากโรงงานนะครับ รอยต่อต่างๆเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมนะเอาง่ายสภาพรถเดิมนะครับเดิมดูก็รู้แล้วว่าเดิมนะครับถ้ารถไม่เดิมอ่ะดูดูดูอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้เดิมดูง่ายนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้า อยู่ครบๆหลังคานะครับส่องดูเลยหลังคาสภาพเดิมๆนะครับนี่ หลังคาสภาพเดิมไม่แต่งเวลาไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับตรวจให้หมดเช็คละเอียดนะครับแบบทุกจุดเลยนะครับ อ่า อ่า กระจกรอบคันนะครับนี่ติดฟิล์มมาพร้อมนะครับฟิล์มเซรามิกเกรดอย่างดีนะครับด้านท้ายไฟเบรกไฟถอยต่างๆใช้งานได้ปกติแดงๆใหญ่ๆโตๆเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์สองจุดกล้องหนึ่งตัวมีให้ครบเลยนะครับไม่ต้องติดเพิ่มไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแม็กไม่ต้องเปลี่ยนแม็กก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เบาะสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ และก็ตัว เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆโครงสร้างเดิมเลยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คคมๆชัดๆทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ ซื้อได้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาหาเป้เลยนะครับ รถตู้หน้ายาวคอมพิวเตอร์นะครับ ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้นะครับ ซื้อรถได้รถเลยไม่ต้องรอนะครับ ใครสนใจมาดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ add LINE ไอ ดี เดี๋ยวส่ง location พิกัดให้นะครับ มาดูมาลองขับได้นะครับ สภาพเดิมสภาพกริบแบบนี้นะครับ ย้ำเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอน คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับ เลขไมล์นะครับ สามหมื่นโลนะครับ ไมล์กลางสุดนะคันนี้ไมล์กลาง ไมล์สองหมื่นสี่ ไมล์สองหมื่นสาม ไมล์สามหมื่นเจ็ด แล้วก็ไมล์สามหมื่นคันนี้นะครับ สภาพเดิมกริบเลยนะครับ ป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ ป้ายเข้าศูนย์เห็นไหมครับ สามหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า ป้ายเข้าศูนย์ตลอดแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ รถที่ผมเอามาใช้มาขายนะครับ แบบนี้ เพราะว่า ในเรื่องของการใช้งานต่อเนี่ยมันง่ายนะครับ มีจอการบินมีให้ครบเห็นไหม นี่ครับ มีให้ครบเลยนะครับ ครบเครื่องน่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้ทั้งสามคัน สนใจคันไหนนะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถตู้หน้ายาวคอมพิวเตอร์นะครับ ไปขายรถเกรด A รถเดิมรถดีไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอน สนใจติดต่อมาวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูมันจบนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ